เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับวอนไลน์เนาะทุกคน อ่ามื้อนี้สาววอนจะขอมา reaction ความสวยความงามของกรุงเทพมหานครอีกแล้วทุกคน คือ โอ้โห อีกแล้ว สวยอลังการมาก เท่าที่สาววอนแบบ reaction มาเนาะ อ่า คือมุมนี้จุดนี้คือสวยที่สุดแล้ว แล้วก็แบบ อ่า เห็นได้ใกล้ที่สุดเลย แล้วก็แบบมันเป็นยามที่แบบเย็นๆ อากาศเย็นๆ แล้วมันเฮ็ดให้แบบมีไฟแสงสี มีอิหยังแบบว่า อ่า ผสมประสานคือลงตัวและสวยมากที่สุดเนาะ อยากให้ทุกคนได้ไปเบิ่งความสวยความอลังการของกรุงเทพมหานครเนาะ เราเบิ่งเอาเป็นแบบอย่าง เบิ่งเป็นบทเรียน เราเบิ่งเป็นแบบ อ่า ความรู้เนาะ เบิ่งเป็นการที่เราได้เห็นอิหยังแปลกๆใหม่ๆที่เราบ่เคยเห็นมันจะมีความสุขเนาะ คือสาววอนนี่แหละหลงใหลแฮง อ่า ประเทศไทยคือเฮ็ดให้สาววอนแบบว่าคลั่งไคล้เนาะ คือมักความสวยความงาม ความที่เพิ่นเฮ็ดแบบออกมาได้สวยสะอาดงามตาเนาะทุกคน อยากให้ทุกคนไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ สาววอนก็ขออนุญาตเด้อบ่าวโบเนาะที่ว่า อ่า เอาคลิปมา reaction แบบนี้เนาะ ถ้าว่าผิดพลาดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้อเนาะ เดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ เผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆของบ่าวโบหรือว่าไปกดติดตามช่องบ่าวโบได้เนาะทุกคน อ่ะเราไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดี้ทุกทุกท่านครับผมครับผมนะฮะมื้อนี้บาวโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โห
โอ ว้าว โอ้โฮ สุดยอด
นี่คือความเจริญของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะย่านนี้คือเพลินจิตนะครับนี่คือเซ็นทรัลเอ็มบาซีพี่น้องเอ๋ยโอ้โหงดงามอีหลี
โอ้โฮ เท่าที่สาววอน reaction มาเนาะ จุดนี้คือแบบเห็นชัดเห็นได้ใกล้
บรรยากาศค่ำๆค่ำๆของเดือนเมษายนเนาะพี่น้องเนาะ
สุดยอดอีหลีสวยงามมาก
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองมื้อนี้บ่าวเองก็ที่ว่านัดไว้กับบ่าวเตยพ่นเนาะพี่น้องเนาะอยากให้น้องชายเพิ่นมาเห็นความเจริญของเมืองไทย
โอ้โฮ โอ้ ไทยแลนด์ <chuckles>
บรรยากาศยามแลงนี่บอกกันเลยว่างามอีหลีพี่น้องเอ๋ยเนี่ยสมว่าเป็นเมือง
สวยมาก โอ้โฮ ว้าว
เมืองเทพสร้างเนาะพี่น้องเนาะกรุงเทพปาโถโอ
ยกโป้ให้เลยเนาะทุกค้น
สวัสดี
โอ้โฮ
เออ
มาสีคำคำเนี่ย
มาชิมคำเนี่ย
โดยอยากเห็นบรรยากาศตอนแรงๆนายบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เด
โอ้โฮ
เห็นแล้วก็งามเพิ่นเขียนว่าหยังคำหยังไงนี่
เซ
นี่แหละ
โอ้บ่มีเด้บ่ได้เขียนเด้งามบ่ลายน่ะ
งามงามงามอ้ายบ่เคยเห็นจักเทื่อคือว่าตึกคือหยังคือสูงคือหลายแฮงแท้อ้ายอิหยังเป็นอิหยังอันนี้โอ
โอ้โฮ
้แถวนี้เขาเอิ้นย่านหยังเกาะ
สุดยอดเลย
อันนี้ก็จะเป็นย่านเพลินจิต
อ๋อเพิ่นจีดบ่อ้าย
ว้
เพลินจิต
โอ
าว
้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของบ่าวเตยพลเนาะที่ได้มา
สมชื่อแล้วเพลินจิตเพลินใจ สุดยอด
อ่าที่เพิ่นจิตอีกเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เคยไปไสเด้นี่
เพลินจิตอีหลี อู
โอ้ข้างล่างก็งามแท้อ้าย
้
ข้างล่างติ
อ่า
อ่า
เพิ่นก็เฮ็ดมีกระไดมีไฟมีหยัง
น้องลองเลี้ยวเบิ่งรถรถรถไฟฟ้าแล่นไปนะ
ว้าวรถไฟ
อ่า
ผ่านอุโมงค์ตึก
โอ้โฮ สุดยอด
ป๊าดจะตรง
แม่นอ้ายแม่
โอ๊ย
ไปตรงสยามดิ
จั่งแม่นอลังการจั่งแม่นแบบ
อ๋อนี่ไปนี่สยามบ่
แม่น
โอ้ซั่นบ่อ้าย
ไปนั่นจะเป็นสยาม
พัฒนาอีหลีเนาะ
โอ้ จักแลน้องกับ
ประเทศไทย
สยามบ่มีจักสยาม
นี่คือกรุงเทพมหานครทุกคน
เฮาก็สยามพารากอนเนาะตรงนี้เป็นสยามพารากอน
อ๋อ
แล้วก็สยามเซ็นเตอร์สยามสแควร์เพิ่นก็หลายสยามเด้
อื ม
ว่าคือสิมีหลายแท้มีจัก
หลายบ่
โอ
สยาม
้
โอ้อ้ายก็ว่าอาณาจักรของสยามเลยนะครับ
อ๋อเป็นเขาเอิ้นเป็นอาณาจักรเลยบ่
แม่น
ปาด
เบิ่งรถไฟนี่
โอ้รถไฟทุกคน
งามเนาะอ้ายเนาะยามมื้อแลงนะ
อลังการตื่นตา
แม่
โอ้โฮตื่นตาตื่นใจ
นๆแบบบรรยากาศยามกลางคืนเนาะที่เคยเว้ากับไอ้โบ้ว่าอยากให้ไอ้โบ้พามาเที่ยวมาเบิ่ง สิ่งที่เจริญสิ่งที่สวยงามเด้อไอ้โบ้มื้อนี้พามาเบิ่งตอนสีแลงๆหน่อยหนึ่งอากาศเย็นๆหน่อยหนึ่งเนาะก็ได้เห็นก็ถือว่า สดชื่นแบบมาอีกฟีลหนึ่งอ้าย
เดี๋ยวเราสิย่างลงไปด้านล่างเนาะ
โอ้อ้ายแม่มีจอโปรเจคเตอร์นำอีก
เห็นบ่
ใน
โซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์
อ๋อโซลาร์เซลล์บ่อ้าย
แม่น
เกิดโอ้คนบ้านนอกบ้านนาเอิ้นจอโปรเจคเตอร์
จ้ะ
อย่าถือสาเด้อขอโทษอัน
เจอโปรเจคเตอร์
เอฟ ซี ไอ้โบ้เด้อบ่ฮู้อีหลี
ไปเดี๋ยวเราย่างลงไปด้านล่างกันไป
โดยโดยอ้ายโดยได้ได้ได้ไปไปน้องก็อยากเห็นคือกัน
ไป
ยังยังบ่เคยลงไปสัมผัสจักเทื่อเดะ
โอ้โฮ
ก็ถือว่าอากาศร้อนเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดุเดือด
อืม
อากาศร้อน
แม่นแต่ก็บ่เป็นหยังอยากเห็นอยากสัมผัส อยากมีประสบการณ์อยากเก็บความสวยงามนี่ในความทรงจำนาย เลยอยากมาเบิ่งอะนะ
ก่อนหน้าเราไปกันตรงที่อโศกเนาะ
อืม
อ๋ออโศกแม่นอ้าย
เราไปอโศกมื้อนี้เนาะ
อันนี้เลยอโศกมาบ่
เลยอโศกมาแล้ว
โอ้
เลยพร้อมพงษ์หน้าหน้า
อ๋อ
ผู้ชมตอนนี้อ่าบาโบก็อยู่กับน้องเตยพ้นแล้วเนาะ
โดยสบายดีเตยพ้น Channel เด้อ
โอ้เตยพ้นแล้ว
โดยอ้าย
ตอนนี้อยู่ที่อ่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เพลินจิตเดี๋ยวเราจะออกไปแล้วก็ลงไปด้านล่างเนาะ
โดยโดยอ้ายโดย ปิดแล้วบ่ ทางออกช่องสี่ ใครยัง
ยากบ่ในการเดินทาง
ฮะก็บ่ยากปานใดอ้ายแต่ว่าช่วงแลง อ่าคนสัญจรจะหลายเพราะว่าเพิ่นเลิกงานเนาะ เพราะแต่เพิ่นก็เพิ่งมาครั้งแรกในตอนเย็นเนาะคนเต็มรถอ้าย
เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีเด้อ
โดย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 
ถ้าได้เห็นความเจริญ
โดยโดย ก็อยากเห็นคือกันแหละความเจริญ เพราะว่าอยู่เมืองไทยก็หลายปีได้บ่เคยไปไสมาไสจักเทื่อหยังวะก็ยังว่าโชคดีได้ได้รู้จักไอ้โบนะไอ้โบที่พาเปิดเขาเรียกหยังน้อเปิดประสบการณ์บ่เปิดเปิดโลกทัศน์ใหม่บ่อ้ายแม่นบ่
อืม โอ้โฮ
ห้วยอยู่เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยจักปีคือสิว่าบ่เคยไปไสจักเทื่อ
โอ้
สี่ห้าปีอ้ายแต่ว่าคน
เป็นตาสะออนเด้พู้นน่ะ
ว่าง่ายๆน้องคนบ่ได้ออกไปไสมาไสหาก็เพิ่งเห็นไอ้โบนี่แหละเบิ่ง YouTube แล้วก็
โอ้โฮ สกายวอล์กเนาะสะพานข้ามหนทาง ข้ามถนนเขาเจ้านะ
เห็นอ้ายเห็นบ่น้องเกิดแรงบันดาลใจอยากไปบัดนี้
เลิศหรู
อ๋
อยากเลาะ
ขนาดโอ
อ
อยาก้เห็นว่าเออโลกภายนอกมันเพิ่นมีหยังแหน่
อ๋อ
เฮาคืออยู่ในกะลานี่แม่แบบเลิกงานก็เข้าห้องจังซี่
เลิกงานแล้วเข้าห้องบ่ได้ไปไสออกมาแล้วเพลิดเพลินใจอยู่บ่
อืม <clears throat>
แม่นอ้ายมาเห็นจังซี่แล้วก็ตื่นตาตื่นใจเด้อบัดนี้
เห็นบ่ถนนจักชั้นน่ะ
ป๊า
อ้ายว่าสามชั้นเดะน่ะ
มีจักปันเส้นข้าวปุ้นเนาะอ้ายเนาะ
โอ๊ย
ทางลุ่มก็ชั้นถนน
สวยงามอลังการ
ป๊า
ทางเทิงก็เป็นทางด่วนเดะ
มาก ถนนหนทางเมืองไทยเนาะ
ทางด่วนบ่น่ะเขาเอิ้น
แม่น
โอ้ประเทศไทยมีทางด่วนนำเนาะ
กรุงเทพมหานคร ว้าว
ก็มีแหล้วเนาะ
สุดยอดเลย
อันนี้ถนนจักเลนนี่อ้ายคือสิหลายเลนแท้
โอ้โฮ
ตอนนี้เราก็มาเบิ่งความเจริญย่านเพลินจิตพี่น้อง
สะอาดสะอ้านเนาะ
โอ้เพิ่นสิมีเส้นนี้นำเนาะอ้ายเนาะหม้องที่ไปหม้องใดน้องก็สิเห็นเส้นนี้อ้าย
สีเหลืองนี่บ่
แม่น
ก็คือว่าเส้นสีเหลืองนี่ตรงฟุตบาทเพิ่นจะเฮ็ดเพื่อไว้ให้กับอ่าผู้พิการทางสายตา
โอ้ถือว่าเพิ่นแบบว่าเฮ็ดแบบห่วงใยประชาชนแบบว่าให้ชมใช้ได้แบบคุ้มค่าเนาะเฮ็ดออกมาแบบว่าคิดใส่ใจของคนอื่นน่ะนะ
อืม อืม
ถูกต้องถูกต้องนี่ล่ะคือความเจริญของประเทศไท้ยเวลาย่างไปไส
เฮ็ดเพื่อประชาชนแท้ๆเนาะโอ พู้นน่ะ เจริญแท้ว่า
มาไสก็สิมีความปลอดภัยเดะ
นี่แหละผู้ใดที่ว่า
เพิ่นจะ
อั่น
อ๋อ
มีกล้องวงจรปิดแล้วก็จะมี
ประเทศไทยบ่เจริญเนาะ เมินตาเบิ่งนี่เด้อ
อ่าเจ้าหน้าที่ในการดูแล
เกินว่าซะ
อ๋อ
ลางเทื่อเพิ่นบ่รู้จักเส้นทางสอบถามเส้นทางจั่งซี้
<laughs> เบิ่งแหม
จุดจุดนี้นะอ้ายเบิ่งแล้วเพิ่นเฮ็ด
โดย
โอ้โฮ
คือจั่งแบบว่าเอ่อคล้ายๆกับโซโซนอยู่ทางฝรั่งนะ
โอ้โฮเป็นฝรั่งเลยบ่อ้าย
เพราะว่าสไตล์เพราะว่าโซนนี้แถวๆนี้มีแต่คนต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดงานแล้วก็พักอาศัยอยู่หลายเดะ
โอ้
อ๋อ
จั่งว่ามุมนี้อ้ายสิพาไปมุมนี้นะอ่าถ้าเป็นคนไทยเพิ่นว่าต่างประเทศแต่ว่าเราก็เป็นคนต่างประเทศสำหรับเรา
ซั้น โดยอ้าย
อืม
อยู่แล้วเมืองไทยนะ
โดยโดยแม่นอ้ายเราก็เป็นคนต่างประเทศเราบ่แม่นคนไทยเนาะก็บ้านนอกแหน่หั้นแหละอ้ายบ่แม่นต่างประเทศธรรมดาเป็นคนบ้านนอกนำใด
บ้านนอกนำติ
โดย
อืม
โอ้โฮ
ยอมรับสภาพเจ้าของคือเป็นคนบ้านนอกบ่บ่ปิดบังเนาะก็คนเราบ่ลืมคำพูดเจ้าของอยู่แล้วเราบ่เคยเห็นเราก็บ่เคยเห็นเราอยากเห็นเนาะบัดนี้เราก็อยากมาสัมผัส
อืม แม่น
โอ้เพิ่นสิมีฝรั่งย่างไปย่างมาเนาะอ้ายเนาะแม่นคืออ้ายว่าอีหลีว่าโซนนี้ต่างชาติเนาะเออ
โอ้ พู้นน่ะ
เดี๋ยวอ้ายสิพาไปอีกหม้องหนึ่ง
โอ้โฮ
โอ้มีบันไดเลื่อนนำติอ้ายนี่
นะ
บันไดเลื่อนก็มีเนาะ
อ้าว
ทางขึ้นนี่นะ
อืม
โอ้เพิ่นเฮ็ดคักอีหลี
โอ
อ่า
้
สะพานยังเป็นบันไดเลื่อนเดะ
โอ้ขนาดนี่ก็ยังมีบันไดเลื่อนเนาะคือ
คนเอ๊ย
บี ที เอส เพิ่นเฮ็ดทันสมัยอีหลีเนาะอ้ายเนาะขนาดว่าป้ายรถเมล์บ้านเพิ่นเดะนี่โอ้กันแดดกันฝนได้
ป้าย
อือฮึ
บอกทางอีกเด้
โอ้นี่นะแม่นบ่
ชัดเจนบ่แม่นสิไปไสสิมาไสก็สิบอกเบิดเด้
อืม แต่ว่าบ่บ่ต้องงงเลยแม่นบ่
โอ้แต่ แต่มีร้านอาหารมาขายตรงฟุตบาทบ่ค่อยงามปานใดเด้ออยากให้แก้ไขเนาะ
แต่ว่าน้องว่าก็ดีกันได้หิวจังได้ซื้อกินโลดคือบ้านเฮานะได้บ่
อันไหนก็
หิวก็ได้ซื้อกินโลดนะง่าย
<laughs>
โอ้ไฟอ้ายเบิ่งเด้อเมื่อกี้น้องเห็นแต่ด้านเทิง
ลองดูเด้อเนาะ
มันมีด้านลุ่มนำอีกบ่นี่เป็นคืองามแท้
ผมมีทางเดินลอยฟ้าพร้อมเด้
โอ้
โอ้โฮ เนาะคือเป็นแบบนี้ทุกคนเอ๊ย
ก็ที่อ้ายพามานี่อ้ายให้น้องได้เห็นความเจริญในแต่น้องก็แสดงความรู้สึก
งามเนาะ
เวลาน้องได้เห็นนี่มุมนี่เบิ่งเอานี่
โอ
คือยุโรปบ่เนี่ย
้โอ้คักเนาะ
โอ้
นี่นะอ้ายเพิ่นคือใส่ไฟนำเนาะ งามเด้แนมมา
บันไดบ่
แม่น
ไฟแสงสีเนาะทุกคน
กันเวลาคนย่างแล้วเพิ่นจะบ่สะดุดเด้
อ๋อแบบกลางคืนเนาะ
คือแม่น
เพิ่นก็สิมีบันไดเอ่อมีไฟสอดใส่ข้างในบ่เอิ้นจั่งใด
อืม
แม่น
อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังไงนี่
โอ้บ้านเราเอิ้นต้นแปลกเด้
โอ้โฮ
ฮะ
ต้นไม้แปลกเด้
ไม่แปลกบ้านเฮามีบ่นี่บ่เห็นนะ บ่เคยเห็นได้อ้าย มีบ่ บ้านน้องบ่เคยเห็นนะต้นนี่นะ ต้นหยังนี่
โอ้ลองเงยหน้าขึ้นไปเทิงๆดูน่ะเนาะ
แม่นแม่นต้นแปลกแบบว่า
โอ้ตึกนี่อ้าย
อ่า อยู่เชียงขวางหั้นบ่
เบิ่งตึกนี่แหม
แม่นบ่ทุกคน
แบบรูปทรงแบบเป็นเหลี่ยมโค้งแบบงามเนาะคือ
ถ้าอยู่ลาวก็คือแบบมันจะเห็นอยู่เชียงขวางหลาย
คล้ายๆคือเรือคือหยังอะนะอ้าย โอ้เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดเนาะ
โอ้โฮ สวยมาก ตึกนี่นะ โอ
โอ้อันนี้อัน้นี้อิหยังอันนี้
เพิ่นสิเขียนแผนที่บอก
โอ้แผนที่บ่นี่
โอ้โฮ
โอ้
อ้อที่นี่ไม่มีไฟว่ะ
คักอีหลีอ้าย แบบ
บ่มีไฟวะ อันนี้ก็จะเป็น
ที่ที่นั่งพักผ่อนบ่
เบิ่งดีๆแล้วน่ะ
คือหยังซั้น
ไปเบิ่งฝั่งนั้นเบิ่งฝั่งนั้น
ฝั่งใด โอ้มันเป็นมันมันคือเรื่องแสงอ้าย
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
เป็นได้ใด
เบิ่งดีๆ
จับได้บ่
จับได้แล้วเนาะเป็นเก้าอี้นั่ง
โอ้เก้าอี้นั่งวะนี่
โอ้โฮ
เบิ่งดีๆนะมันหยังนั่น
มันเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์บ่
เลิศมาก <chuckles>
แม่นบ่
เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์เพิ่นจะ
เก้าอี้
ชาร์จพลังงานแบตเตอรี่ลงไปทางลุ่มเด้
โอ้โฮ
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีรูชาร์จแบตเด้เห็นบ่
โอ้โฮ สุดยอด
เด้เห็นบ่มีรูชาร์จแบตแล้วก็นั่งได้
ว้าวทันสมัยมาก
เดี๋ยวน้องถามก่อนไฟพวกนี้มาจากนี่บ่ที่ว่าเปิดอยู่นี่
บ่แม่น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 
บ่แม่นบ่ ก็นึกว่ามาจากนี่
ไฟตัวนี้เพิ่นสำรองชาร์จแบตเตอรี่ไว้ซื่อๆ
โอ้โฮสวยมาก
อ๋อเฮาเฮาสามารถเฮ็ดหยังได้อ้ายนี่
เขานั่งเลยนะ
เว้านั่งนึกว่าชาร์จโทรศัพท์อิหยังได้
ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นั่งก็ได้
โอ้โ
ได้บ่โอ
ได้
ฮ
้
ดีปะ
คักเนาะเพิ่นเขียนว่าหยังอันนี้อ้าย
คักหลาย
อ่าฮังการี อันนี้คือฮังการี ประเทศฮังการีภาษาฮังการี
ซื้อมาแต่พุ่น
บ่แล้วเพิ่นอาจจะแบบว่าออกแบบออกแบบเพื่อเพื่อ้
โอ
เพื่อพลังงานสะอาด
อืม
โอ
พ้ลังงานสะอาด
อิหยังมี Wi-Fi พร้อมบ่
สามารถเชื่อม Wi-Fi ได้นะ
โอ้โฮ
โอ้
อ่าสามารถอ่า
สุดยอดเลย
ชาร์จพลังงานแบตเตอรี่ได้
โอ
บ่เคย้เห็นเลยบ้านเฮาบ่มีงามเลยอ้ายแบบ
บ่เคยเห็นแท้ <chuckles>
ขอเพิ่นเพิ่นสิให้เฮาอยู่
บ้านเราบ่มีแท้
<laughs> อยากได้
เพิ่นก็บ่ให้แหล้ว
ความจริง
อ๋อตึกข้างในอ้ายเบิ่ง เป็นกระจกโอ
งามเนาะโซนนี้ลองเลี้ยว
สวยม
้ย
เบิ่งทางเทิงดูหน่อยนะ
าก
ฮะ
มองขึ้นไปด้านบนแล้วก็มองอ้อมๆเด้อ
นี่นี่นี่บ่
แม่น
แบบแบบเป็นสามเหลี่ยมจั่งใดอ้ายแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ
โอ้โ
โอ้ตึกอลังการเนาะ
แม่นอ้ายแบบว่า
ฮ
คือในหนังการ์ตูนคือน้องเว้าคือจากจินตนาการน่ะนะแบบว่า
ว้าว
คือเราเห็นแต่น้อยๆเราเบิ่งหนังการ์ตูนแล้วมาเห็นตอนใหญ่หั้นนะอ้ายแบบว่า
สวยมาก
มันสิอารมณ์นั้นเลยเดะอ้ายแบบว่า
<gasps>
อู้อยู่เทิงก็มีไฟหยังอันนั้นหลายสีงามเนาะตึกตึกหยังน่ะ
งามบ่
อื
ก็ขอโทษอ้ายโบ้เด้อถามดูเนาะก็บ่รู้เนาะอยากรู้เนาะพี่น้องเนาะก็
ม
คนเราบ่รู้ก็ให้ถามคือเพิ่นว่าก็อยากถาม
อื
เดี๋ยวก็มีรถไฟแล่นผ่านเด้
ม
อืม
รถไฟฟ้า เบิ่งน่ะคนย่างอยู่บนลอยฟ้าเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นเอิ้นสกายวอล์กแม่นบ่อ้าย
แม่นสกายวอล์กคนย่างลอย้ฟ้า
โอ
ขัว
คือเพิ่น
ขัวลอยฟ้า
บ้านเราเอิ้นขัวแม่นน้อยๆเนาะ
แม่น
แต่ว่าบ้านเพิ่นสร้างยาวอีหลีเดะอ้ายแบบว่าเฮ็ดสะดวกสบายแรงแบบว่า
ไป ย่างไปขึ้นไปขัวลอยฟ้าไป มื้อนี้ก็มีโอกาสได้พาน้องต้นเนาะมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยเอ๊ะเพิ่นให้ย่างให้ย่างขึ้นไปบ่น้อ
โอ้โฮ
ย่างได้บ่
บ่ฮู้น่าจะย่างบ่ได้นะอ้ายว่า <laughs> ลงมาลงมา น่าจะย่างบ่ได้
อันนี้อ๋อเพิ่นเฮ็ดไว้สำหรับคนพิการเนาะนี่เนาะ
อืม
ผู้พิการทางแขนขาเวลาจะย่างขึ้นไป
ดีได้
อ๋อ
ออกแบบมาเพื่อทุกทุกชนชั้นคนเด้
แม่เพิ่นแบบใส่ใจแบบ
อืม
คนที่แบบช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ที่เนาะเพิ่นสิแบบ คิดเห็นจุดนี้อะนะเพิ่นคือคิดแบบว่า คิดใส่ใจคนอื่นนี่มีกล้องวงจรปิดคืออ้ายว่าทุกจุดเนาะ
อื
มีเบิดเลย
ม
ความปลอดภัยแบบว่าอยู่
กล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย
นี่แหละเนาะประเทศไทยแท้
ประเทศไทยนี่คักเด้น้องว่ะ
ไปเดี๋ยวเราย่างขึ้นไปด้านบนแต่
โอ้โฮ
โอ้ย
มีสิ่งหนึ่งที่อ้ายอยากให้น้องเบิ่งเบิ่งนี่
สุดยอดเลย
นี่คือหยังนี่
ตัวคิดว่าหยัง
ว้าว <chuckles>
ฝาปิดท่อระบายน้ำ
โอ้โฮ
แต่มันคือมันคือมีลวดลายซั่นน่ะคือมีสีสัน
ในขนาดนี้เลยนะฝาปิดท่อระบายน้ำนี่นะ
ความคิดสร้างสรรค์เนาะทุกคน ไอเดียเจ๋ง
มันเป็นแผ่นเหล็กบ่อ้ายจับได้เนาะ
ได้ <laughs> ปะ
โอ้
ขนาดฝาท่อระบายน้ำยังบ่ธรรมดา
แม่นมีลวดลายแบบว่าเฮ็ดสีสันอีก
แม่น
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปด้านบนนั่น
<chuckles> ว้าว
ปะ
มีสะพานลอยเนาะข้ามโอ้คักอีหลี อู้ยนี่บ่อ้ายอันสกายวอล์กหั่นอ้าย
ขัวขัว
ขัวเนาะ ป๊าคือสิใหญ่แท้นี่
โอ้โฮ
ป๊าด
ว้าวโอ้โฮ
ส่ำเรือนพู้นว่าใหญ่กว่าเรือนอีกยาว
กว้าง โอ้ สกายวอล์กเนาะหรือว่าขัวข้ามทางเนาะ
อยากพาพ่อพาแม่มาย่างเด็กน้อยคือสิคักเนาะเลาสิแบบมีอารมณ์จั่งใดหั้นน่ะแบบว่า
สะพานข้ามทาง
มีโอกาสน้องน้องต้องพามาเด้
สุดยอดมาก
แม่นอยู่
เป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อเข้าไปในห้าง
ว้าว
เดี๋ยวปฏิกิริยาของเพิ่นสิจั่งใดหั้นน่ะเพิ่นมาย่างจั่งซี้คือเราหั้นนะ
สวยมา ก
เพิ่นมาเห็นเนาะ
แม่นเพิ่นสิตื่นเต้นคือน้องบ่นะ
โอ้โห
แล้วสิให้คนไทยไปอิจฉา
เดี๋ยวอ้ายสิพาย่างไปจนสุดพุ่นเด้อ
ไปพู้นบ่
แม่น
ได้จั่ง
ป๊
จนสุดสกายวอล์ก
ใดเนาะ
อ
เลย
อืม บ่อยากเว้าเนาะ
กะ
สะอาดบ่
คนที่ว่าเว้าว่า
เบิดเท่านั้นอ้ายเบิดคำสิเว้า
นี่เชื่อมต่อเข้าไปในห้าง
ประเทศไทยคนไทยอิจฉา คน
อันนี้ห้างหยังอ้ายนี่
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
บ้านเรา
เซ็นทรัลเอมบาสซี
เอ็มบาสซีบ่เฮาเฮาสิได้เข้าไปข้างในอยู่บ่
ที่มีสะพานลอยหั้นนะทุกคน
อยากเข้าบ่
แห่งแรกหั้นนะ
ก็บ่เคยเห็นอ้าย
เพราะว่าได้ยินเขาเจ้าเว้าเนาะก็เลยเว้าต่อ
เดี๋ยวสิพาเข้าไป
มันเป็นจั่งใดเซ็นทรัล
ๆ แล้วสิให้อิจฉาจั่งใด
บ่ได้หรูหราเด้
บ่
เบิ่งก่อนดู เบิ่งบ้านเขาเจ้าก่อน
เคยย่างแต่ตลาดนัดนั่นแหละเนาะ
เบิ่งบ้านเพิ่นดู เป็นแนวใด
เซ็นทรัลบ่รู้ดอก
เบิ่งสะพาน
นี่แหละคือความหรูหราที่อ้ายอยากให้น้องได้เห็น
สะพานข้ามทางโอ้โฮ
นี่แหละคือประเทศไทยพี่น้อง บ่ได้พ้นเห็นแล้วก็อยากถ่ายทอดเรื่องราวพวกนี้คือกันอ้ายแบบว่า
สุดยอด
เฮ็ดช่อง YouTube มาก็อยากไปไปซี้แหละแต่มันไปบ่ถึกบัดนี้ไปผู้เดียวนะ
ว่าซั่นบ่
แม่นโอ้ยิ่งใหญ่แรงเนาะอ้ายเนาะนี่ในห้างหยังนี่
สวยมาก ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการ
ธนาคาร
บ่
มา
ธนาคารบ่นี่คือสิโอ้คือสิสูงแต่ธนาคารซื่อๆก็เด้
ก
นี่คือทางเขาเนี่ยอาจจะพาไปหมดนี้นะ
ป๊อดย่างไปฮอดข้างในพู้นบ่นี่
นี่จะมีสวนตรงนี้จะมีสวนด้านล่างเห็นว่างามบ่ด้านล่าง
สวนสวนหยังอันนี้โอ
โอ้สว้นตรงหน้าตึกเด้
เราเข้าไปได้บ่
โอ
เอาไปได้เดี๋ยวอาจจะพาไปยังวะ
้สวยงามแท้วะ
โอ
บาง้ที่มันขาไม่ได้ขึ้นนะพวกนี้
โอ
ไม่ได้ขึ้น้โค้งเลย
เพิ่นเฮ็ด โค้งงามเนาะอ้ายเนาะคักอีหลี
งามบ่ เดี๋ยวสิพาน้องคนไป
มีไฟ เปิดพร้อมแม่นบ่โอ
โอ
โอ้
้
้ ว้าว
ยามมื้อคืนพี่น้องเอ้ย
ป๊าดสีสันอ้ายนี่นะตึกนี่นะตึกธนาคารได้ว่านี่เพิ่นเฮ็ดคือสิล่มนี่มันบ่ล่มเนาะจั่งใดแปลกบ่
โอ้โฮ กรุงศรี ธนาคารกรุงศรีบ่แม่นบ่
ทรงแปลกตาเนาะ
แม่นเฮ็ดคืออั่น
จะมาพี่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 
อื ม
เป็นจังได๋เลยเห็นแล้วเป็นจังได๋มาบอกกับ เอฟซีนะเนี่ย
หรือว่าเว้าผิดวะ
ฮะ
เป็นจังได๋มื้อนี้ได้เห็นแล้วมื้อนี้สิลา เอฟ ซี พร้อมเป็นจังได๋เห็นแล้ว
ก็ เห็นแล้วก็เว้าบ่ถูกพี่น้องใหญ่ใหญ่แรงอีหลีแบบว่าเจริญแรงเนาะ
บ่ถูก เอาจริงๆบ่าวต้นบ่าวเต้ยพ้นนี่อยู่ซอยสุขุมวิท
แม่น
แต่ว่าบ่เคยมาตรงเพลินจิต
บ่เคย
เฮ้ยบ่เป็นตาเชื่อเด้
บ่อีหลีอ้ายบ่เคยมาจักเทื่อเดะอยู่คันไปแถวนั้นก็พระโขนงไปตลาด
อ๋อ
คันตลาดพระโขนงนี่บ่ให้ตั๋วรู้จักโพด
มื้อหน้าพาหมู่พาพาหมู่พาน้องมาเที่ยวเด้อ
อืม
ได้อ้าย
เพราะว่าอ้ายก็เป็นแนวทางในการพามาเนาะสอบหาเส้นทางในการไปเพื่อให้น้องเต้ยพ้นได้พาหมู่มานี่คือสกายวอล์กงามบ่สะอาดบ่
งามอะงามสะอาด
สุดยอด
โอ้พี่น้องเอ๋ย
คือน้อง น้องเห็นแล้วน้องเอามุ้งมากับหมอนกับเสื่อนอนนอนได้เลยเดะนี่
ว่าซั่นบ่
โอ๊ย
เดี๋ยวสิพาเขาไปทางข้างในเด้อ
กว้าง ไสพุ่นหรือทางนี้
แมนทั้งพูนทั้งคุณ
ไปเปิดซองได้บ่
ได้โอ้โหคือโลภมากแต่วันนี้บ่าวเตยครับ
บ่เคย บ่เคยเห็นน่ะ
เอาล่ะพี่น้อง
อยากเห็นแล้วเนาะ
วันนี้คลิปนี้บาวบูเองกับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะถ้าบ่าวเตยพ่นชาแนลไปเบิ่งความอลังการเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งด้านในตรงหน้าตึกอาคารเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำนักงานที่สูงที่สุดเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเตย
ฮะ
ฝาก เอฟ ซี แล้วก็ลา เอฟ ซี เนี่ย
ก็ฝากช่องเตยพ่น Channel ในเด้อกับช่องไอโบเนาะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์สองคนไอ้น้องเนี่ยเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็สิ่งสำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อฝากในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนรายการแล้วกันเนาะพี่น้อง
อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะครับสนับสนุนเราสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอ้โห สุดยอดเนาะ คลิปจบแล้วทุกคน โอ้โห อีกแล้ว เนาะ คือสาววอนแบบคลั่งไคล้หลงใหลแฮงเนาะ กรุงเทพมหานครประเทศไทยทุกคน ว้าว สุดยอด ต้องยกโปเนาะทุกคน สาววอนก็เว้าคือกันทุกๆคลิปว่า ให้เบิ่งเป็นแบบอย่างเป็นบทเรียนเอาเป็นแบบเอาเป็นอย่าง ให้เบิ่งให้เรามีความรู้ว่าโอ้บ้านเพิ่นเป็นแนวนี้เนาะบ้านเพิ่นพัฒนาแท้บ้านเพิ่นเจริญ เนาะอันนี้คือความจริงเราบ่อวยเนาะเราเห็นตามภาพตามคลิปตามวิดีโอเนาะอันนี้เราต้องอยู่พื้นฐานของความเป็นจริง ทุกคนบ้านเพิ่นงามเขาก็บอกว่างามต้องชื่นชมดีใจไปกันกับเพิ่นเนาะทุกคนเนาะสาววอนก็ขอชื่นชมเนาะที่เฮ็ดได้แบบนี้คือประเทศไทยเจ๋งมาก เนาะแล้วก็สะอาดงามตาทุกอย่างคือลงตัวสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมาก เนาะกล้าเว้าคำนี้เพราะว่าเราได้เบิ่งได้เห็นแท้เนาะเราเห็นตามคลิป เรา ก็มีความรู้สึกได้เลยว่า เนาะถ้าเราไปเห็นตัวจริงเนี่ยยิ่งจะอลังการกว่านี้อีก เนาะสาวอนก็อ่าขออนุญาตเนาะฝากช่องของสาวอนเนาะวอนไลน์เนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้สาวอนเนี่ยเด้อเนาะอ่าสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้หรือว่ากดปุ่มขอบใจอยู่ด้านล่างได้เนาะทุกคนอยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อสาวอนขออนุญาตฝากอีกช่องนึงเนาะเป็นช่องอ่าใหม่ของสาวอนเนาะวอนไลฟ์สองเนาะทุกคนที่สาวอนเฮ็ดเกี่ยวกับประเทศลาวชุมชนหมู่บ้านของสาวอนการดำรงชีวิตของสาวอนและอื่นๆเนาะทุกคน อ่ะฝากทุกคนไปกดติดตามให้แน่เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย